ท่านเชื่อหรือไม่คะว่าวันนี้เนี่ยปัญหาเครดิตบูโรเป็นปัญหาใหญ่ของคนไทยส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยทำงานค่ะ ถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลจะต้องมีนโยบายในเรื่องของการผ่อนปรนเงื่อนไขเครดิตบูโรนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องข้อเสนอของคุณวิธาวีประทุมสวัสดิ์สวนะคะ ที่เสนอให้ผ่อนเกณฑ์เครดิตบูโรชั่วคราวค่ะ
ครับผม
ก็หวังว่าจะช่วยคนทั่วไปแล้วก็ SME ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ แต่ก็มีเสียงวิเคราะห์อีกด้านที่มองว่าเอ่ออาจจะเสี่ยงไปหน่อย วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันมีผลกระทบวงกว้างจริง
ค่ะ เริ่มจากมุมมองของคุณวิธาวีก่อนนะคะ ท่านมองว่าตอนนี้ข้อมูลเครดิตบูโรเป็นเหมือนกำแพงใหญ่เลย
ๆ อืม
ขวางทั้งคนทำงานทั้ง SME เพราะเศรษฐกิจมันแย่หนี้ครัวเรือนก็สูงมาก สิบหกจุดห้า ล้านล้านบาทหนี้เสียอีก หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน
โห ตัวเลขน่ากังวลนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วมีแค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองที่กู้ในระบบได้ ท่านก็เลยเสนอว่า อ่ะ ผ่อนเกณฑ์ไปก่อน สักปี สอง ปี เริ่มจากแบงก์รัฐนี่แหละ น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้
ครับ ฟังดูเผินๆ ก็เหมือนเป็นความหวังดีนะครับ อยากจะช่วยคนให้เข้าถึงเงินกู้ได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในยามลำบากแบบนี้ แต่ว่าพอเรามาวิเคราะห์กันลึกๆนะครับ ข้อเสนอนี้อาจจะเอ่อกำลังแก้ปัญหาผิดจุดหรือเปล่า
ผิดจุดเหรอคะ ยังไงคะ ดูเหมือนก็ก็น่าจะตรงไปตรงมาดีนี่คะ คนเข้าไม่ถึงสินเชื่อ ก็ทำให้เข้าถึงง่ายขึ้น
คืออย่างนี้นะครับ จุดสำคัญที่บทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านเลยนะ ทั้งนักเศรษฐศาสตร์ ซี เอฟ เอ ซี พี เอ เนี่ยเขาชี้ตรงกันว่าปัญหาใหญ่จริง ๆ ของคนจำนวนมากตอนนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเข้าไม่ถึงสินเชื่อ หรือ access to credit อย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเรื่องความสามารถในการชำระหนี้คืนหรือ solvency มากกว่า
อ๋อ solvency
ครับ พูดง่ายๆคือเขาไม่มีเงินพอจะจ่ายหนี้คืนได้จริงๆอะครับ สภาพหนี้ครัวเรือนที่สูงมากเกือบ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้วเนี่ย แล้วก็สัญญาณหนี้เสีย เอ็น พี แอล ในกลุ่มธุรกิจที่เริ่มขยับขึ้น มันฟ้องชัดเลยว่าคนจำนวนมากกำลังเปราะบางมากๆ
ค่ะ
ทีนี้การที่เราจะไปเหมือนกับปิดตาแบงค์ไม่ให้เขาเห็นความเสี่ยงด้วยการไปพักใช้หรือผ่อนเกณฑ์ credit score เนี่ย มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาความสามารถในการชำระหนี้ตรงนี้นะครับ แต่มันเหมือนกับเอ่อไปสนับสนุนให้คนที่ไม่พร้อมจริง ๆ กู้เงินเพิ่มเข้าไปอีก ซึ่งอาจจะกลายเป็นซ้ำเติมปัญหาให้หนักกว่าเดิมได้ครับ เป็นการวินิจฉัยที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปเยอะเลย
อืม เหมือนกับว่าแทนที่เราจะแค่เปิดก๊อกน้ำให้ไหลออกมาเยอะๆ เราต้องดูด้วยว่าคนที่จะมารับน้ำเนี่ยเขามีภาชนะรองรับไหม หรือมีแผนจะเอาน้ำไปใช้ยังไงให้คุ้มค่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ภาพนั้นชัดมาก
ไม่งั้นน้ำก็ไหลทิ้งไปเปล่าๆ เพื่อเผื่อท่วมบ้านตัวเองอีก
ใช่ครับ ดังนั้นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่น่าจะตรงจุดกว่า คือแทนที่จะไปยกเลิกเครื่องมือวัดความเสี่ยงแบบเหวี่ยงแหไปเลยเนี่ย เราควรหันไปใช้มาตรการที่มุ่งแก้ปัญหาความสามารถในการชำระหนี้ แล้วก็ช่วยเหลือแบบเจาะจงกลุ่มเป้าหมายมากกว่าครับ
แล้วมาตรการแบบเจาะจงที่ว่านี่หน้าตามันจะเป็นยังไงได้บ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ มีหลายแนวทางที่ทำได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะพักใช้สกอร์ไปเลยเนี่ย อาจจะพิจารณาออกมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำแบบมีเงื่อนไข หรือ targeted soft loans ผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ หรือ เอส เอฟ ไอ อย่างออมสิน หรือ เอส เอ็ม อี D Bank พวกนี้
อ๋อค่ะ
แต่หัวใจสำคัญมาก ๆ คือต้องดูที่แผนธุรกิจที่มันไปรอดได้จริงนะครับ viable business plans ไม่ใช่แค่ว่าใครติดบูโรหรือไม่ติด ถ้าแผนธุรกิจเขาดี มีโอกาสรอดจริง อันนี้สิที่ควรสนับสนุน
เน้นที่ศักยภาพจริง
ใช่ครับ หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือ ขยายบทบาทของบสย หรือบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม ให้เข้ามาช่วยค้ำประกันสินเชื่อมากขึ้น ให้กับ เอส เอ็ม อี ที่มีศักยภาพนะ แต่เขาอาจจะขาดหลักทรัพย์ค้ำประกัน แบบนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงให้แบงก์กล้าปล่อยกู้มากขึ้น
ๆ อืม หืม
และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ต้องเร่งรัดโครงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่มีอยู่แล้ว อย่างพวกคลินิกแก้หนี้ของแบงก์ชาติ ให้มันทำงานได้จริงจังและทั่วถึงขึ้น เพื่อช่วยลูกหนี้ที่มีปัญหาอยู่แล้ว ให้เขาเคลียร์หนี้เก่า จัดการภาระเดิมให้มันเบาลงก่อน ก่อนที่จะไปคิดก่อหนี้ใหม่นะครับ
ฟังดูเป็นแนวทางที่เน้นแก้ที่รากของปัญหาจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่การให้เข้าถึงเงินกู้เพิ่มขึ้นเฉยๆ แต่ทีนี้ถ้ามองในมุมของคนที่เขากำลังเดือดร้อนจริง ๆ อย่าง เอส เอ็ม อี หรือคนทั่วไปที่ติดบูโรอยู่ การผ่อนปรนตามข้อเสนอของคุณวิธาวี มันก็น่าจะช่วยให้พวกเขามีทางออกได้เงินมาหมุนเวียน ซึ่งอาจจะเป็นเส้นเลือดสำคัญมากๆเลยก็ได้ในช่วงนี้
นั่นคือคือเจตนาดีที่เข้าใจได้เลยครับ แต่ว่าผลลัพธ์ที่มันอาจจะตามมาเนี่ยมันอาจจะสวนทางอย่างน่ากลัวเลยนะครับ การที่เราไปถอดเครื่องมือสำคัญที่ใช้ประเมินความเสี่ยงออกไป แม้จะบอกว่าชั่วคราวก็ตามทีเนี่ย มันอาจจะส่งผลเสียรุนแรง โดยเฉพาะกับกลุ่มเปราะบางที่เราอยากจะช่วยมากที่สุดนั่นแหละครับ
อ้าว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ ก็น่าจะช่วยให้เขากู้ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมหรอ
ลองลองนึกภาพตามนะครับ พอแบงก์มองไม่เห็นความเสี่ยงที่แท้จริงของลูกค้า เพราะข้อมูลบูโรมันถูกพักใช้ไป สิ่งที่แบงก์หรือสถาบันการเงินเขาจะทำเพื่อป้องกันตัวเองคืออะไรครับ
ก็คงต้องระวังตัวมากขึ้น
ถูกต้องครับ เขาก็จะยิ่งระมัดระวังตัวมากขึ้น แล้วก็จะหันไปปล่อยกู้เฉพาะกลุ่มที่เขาแน่ใจว่าปลอดภัยจริง ๆ เช่น พวกบริษัทใหญ่ ๆ ที่มั่นคงอยู่แล้ว หรือคนที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเยอะๆ
อ๋อ
ผลลัพธ์คืออะไรครับ ก็คือผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยจริง ๆ หรือคนธรรมดาที่ไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ซึ่งควรจะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของนโยบายนี้แท้ๆ กลับจะถูกกีดกันออกจากสินเชื่อในระบบหนักกว่าเดิมเสียอีก หรือที่เขาเรียกว่า credit rationing อะครับ มันคือการบีบให้สินเชื่อมันหายากขึ้นสำหรับคนที่มีความเสี่ยงสูงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
โห กลายเป็นว่าอาจจะไปช่วยผิดคน แถมยังซ้ำเติมคนตัวเล็กเข้าไปอีกเหรอคะเนี่ย
ใช่เลยครับ และที่น่ากลัวไปกว่านั้นอีกนะครับ คือพอคนกลุ่มนี้กู้ในระบบไม่ได้เนี่ย ทางเลือกต่อไปของเขาคืออะไร
หนี้นอกระบบ
ใช่ครับ ก็ต้องหันไปพึ่งหนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยโหดกว่า เงื่อนไขการทวงหนี้เขาอาจจะรุนแรงกว่า กลายเป็นว่านโยบายที่ตั้งใจจะช่วยแท้ๆ กลับผลักคนกลุ่มที่เปราะบางที่สุด ไปสู่อันตรายที่ใหญ่กว่าเดิมซะอีก อันนี้คือผลกระทบที่ไม่ตั้งใจ หรือ unintended consequences ที่อันตรายมากๆเลยครับ
โห ผลกระทบมันเป็นลูกโซ่เลยนะคะเนี่ย ฟังดูน่ากลัวจัง แล้วนอกจากการกีดกันสินเชื่อกับผลักไปหนี้นอกระบบแล้วเนี่ย มันมีความเสี่ยงต่อระบบการเงินโดยรวมอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ และเป็นความเสี่ยงระดับใหญ่ หรือระดับมหภาคเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าแบงก์ถูกกดดันหรือถูกนโยบายบังคับ ให้ปล่อยกู้โดยไม่มีข้อมูลความเสี่ยงที่เพียงพอเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น
หนี้เสีย
ใช่ครับหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล ก็มีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นแน่นอน พอ เอ็น พี แอล สูงมากๆ ความเชื่อมั่นในระบบธนาคารไทยโดยรวมก็อาจจะลดลง มันเสี่ยงต่อการถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือ หรือ Credit Rating Downgrade นะครับ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงมันจะทำให้ต้นทุนการกู้ยืมเงินของทั้งระบบแพงขึ้นเลยนะครับ กระทบทุกคนไม่ใช่แค่คนที่มีปัญหา
โอ้โห กระทบเป็นวงกว้างเลย
ครับ แล้วยังไม่หมดนะครับ ยังมีประเด็นเรื่องมาตรฐานบัญชี อย่าง ที เอฟ อาร์ เอส ไนน์ ที่กำหนดให้แบงก์ต้องตั้งสำรองเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ โดยดูความเสี่ยงในอนาคต หรือ expected credit loss อี ซี แอล คำถามคือ ถ้าข้อมูลความเสี่ยงหลักจากเครดิตบูโรมันใช้ไม่ได้ หรือถูกผ่อนปรนจนมันไม่สะท้อนความจริงแล้วเนี่ย แบงก์จะประเมินและตั้งสำรองตามมาตรฐานนี้ได้ยังไง
อืม จริงด้วยค่ะ
มันจะสร้างความปั่นป่วนในการกำกับดูแลของธนาคารชาติอย่างมากเลยนะครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันอีกอย่างคือมันบ่อนทำลายความพยายาม ในการสร้างวินัยทางการเงิน หรือ financial discipline ที่เราพยายามสร้างกันมานาน ที่อยากให้คนตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาประวัติเครดิตที่ดีนะครับ
ฟังดูแล้ว การยกเลิกข้อมูลบูโรนี่เหมือน เหมือนเราปิดไฟในห้องมืดแล้วบอกให้คนเดินหาทางออกกันเองเลยนะคะ
ครับผม
เสี่ยงสะดุดล้มกันไปหมดทั้งคนเดินทั้งระบบเลย
ใช่ครับ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ ดังนั้นแทนที่เราจะปิดไฟเนี่ย เราควรหาทางปรับปรุง หรือเพิ่มแสงสว่างในห้องนั้นมากกว่า คือต้องมุ่งเน้นไปที่การเสริมสร้าง และปรับปรุงกลไกการประเมินความเสี่ยงให้มันดีขึ้น แม่นยำขึ้น ควบคู่ไปกับการสร้างช่องทางอื่น ๆ ให้คนสามารถพิสูจน์ความน่าเชื่อถือทางการเงินของตัวเองได้ด้วยครับ
แล้วการปรับปรุงหรือเสริมสร้างที่ว่านี่เราพอจะทำอะไรได้บ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับ แทนที่จะไปพักใช้ข้อมูล เอ็น ซี บี หรือ เครดิตบูโรเนี่ย เราควรจะพัฒนาและปรับปรุงระบบให้มันดีขึ้นไปอีก เช่น อาจจะพิจารณาการนำข้อมูลทางเลือก หรือ alternative data มาใช้ประกอบการให้คะแนนเครดิตด้วย
ข้อมูลทางเลือก เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นพวกประวัติการจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์มือถือ หรือค่าเช่าบ้าน ว่าจ่ายตรงเวลาสม่ำเสมอไหม
อ๋อ พวกบิลต่างๆ
ใช่ครับ ข้อมูลพวกนี้มันช่วยสะท้อนพฤติกรรมและความรับผิดชอบทางการเงินได้ดีนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้มีธุรกรรมกับสถาบันการเงินเยอะ หรือกลุ่มที่เรียกว่า Thin File ที่มีข้อมูลเครดิตในระบบน้อย การใช้ข้อมูลทางเลือกพวกนี้จะช่วยให้คนกลุ่มนี้สามารถสร้างประวัติความน่าเชื่อถือขึ้นมาได้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ เหมือนการเปิดโอกาสให้คนได้พิสูจน์ตัวเองด้วยพฤติกรรมด้านอื่น ๆ นอกเหนือจากแค่ประวัติการกู้ยืมเงินในอดีต
ถูกต้องครับ หรืออีกแนวทางหนึ่งนะครับ ในกรณีที่จำเป็นต้องช่วยเหลือลูกหนี้ที่ประสบปัญหาจริง ๆ เนี่ย อาจจะพิจารณาใช้มาตรการผ่อนผันการชำระหนี้ ควบคู่กับการผ่อนปรนการรายงานข้อมูลเครดิต
อืม
หรือ forbearance with reporting relief เป็นการชั่วคราว
คือให้พักจ่ายหนี้โดยที่ประวัติยังไม่เสีย
ประมาณนั้นครับ คือให้ลูกหนี้ได้พักหายใจเรื่องการจ่ายหนี้ไปก่อน โดยที่ประวัติเครดิตไม่เสียไปทันที แต่ต้องทำอย่างระมัดระวังมาก ๆ นะครับ และต้องมีเงื่อนไขที่ชัดเจน ไม่ใช่การล้างประวัติแบบถาวรไปเลย และถ้าถ้าหากจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย ที่ส่งผลกระทบวงกว้างขนาดนี้จริง ๆ นะครับ สิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งเลยคือต้องเริ่มต้นด้วยโครงการนำร่องหรือ Pilot Programs ก่อน
ทดลองก่อน
ใช่ครับ ทดลองใช้ในพื้นที่เล็ก ๆ หรือกับกลุ่มตัวอย่างที่จำกัดก่อน เพื่อเก็บข้อมูล ประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ทั้งเรื่องอัตราการอนุมัติสินเชื่อ ดอกเบี้ยที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป หรือระดับ เอ็น พี แอล ที่เกิดขึ้น ดูให้รอบคอบก่อนครับว่ามัน work จริงไหม ผลดีมันมากกว่าผลเสียหรือเปล่า ก่อนที่จะตัดสินใจขยายผลไปทั่วประเทศ
อืม เป็นแนวทางที่ดูรอบคอบแล้วก็ลดความเสี่ยงได้เยอะเลยนะคะ แทนที่จะกระโดดลงไปทั้งตัวเลยโดยที่ไม่รู้ว่าน้ำมันลึกแค่ไหน
แน่นอนครับ การบริหารความเสี่ยงต้องมาก่อนเสมอ โดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวกับเสถียรภาพของทั้งระบบการเงินของประเทศนะครับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ คุณวิธาวีให้เหตุผลปิดท้ายไว้นะคะว่า ถ้ารัฐบาลกล้าทำนโยบายผ่อนปลนเครดิตบูโรแบบนี้เนี่ย จะได้คะแนนเสียง คะแนนนิยมมหาศาลจากประชาชนเลย
ครับ
แถมยังแทบไม่ต้องใช้งบประมาณเหมือนโครงการอื่นๆด้วยซ้ำ
อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นประเด็นที่น่ากังวลมาก ๆ เลยนะครับ การที่ผู้เสนอนโยบายอ้างถึงคะแนนนิยมเป็นเหตุผลหลักในการผลักดันนโยบายเนี่ย มันสะท้อนความเสี่ยงอย่างยิ่งเลยว่า นโยบายนี้อาจจะถูกขับเคลื่อนด้วยเอ่อเหตุผลทางการเมืองระยะสั้น มากกว่าการวิเคราะห์ผลดีผลเสียอย่างรอบด้านจริง ๆ และการคำนึงถึงผลกระทบระยะยาวต่อประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายสาธารณะและนักเศรษฐศาสตร์เขาเป็นห่วงกันมากครับ
แต่แต่การตอบสนองความเดือดร้อนของประชาชนก็เป็นเรื่องสำคัญของนักการเมืองไม่ใช่หรอคะ
แน่นอนครับ การรับฟังและพยายามแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนเป็นหน้าที่สำคัญ แต่ว่าวิธีการแก้ไขต่างหากครับที่เป็นปัญหา การผลักดันนโยบายที่อาจจะสร้างความเสี่ยงเชิงระบบมหาศาลอย่างที่เราคุยกันไปทั้งหมดเนี่ย โดยไม่มีมาตรการรองรับหรือการประเมินผลกระทบที่รัดกุมเพียงพอ เพียงเพื่อจะหวังคะแนนนิยม มันอาจจะเข้าข่ายนโยบายประชานิยมนะครับ ที่แม้จะถูกใจคนในระยะสั้นๆเนี่ย แต่กลับสร้างปัญหาที่ใหญ่กว่า และแก้ไขยากกว่าเดิมมากในระยะยาวได้ มันเหมือนกับการใช้เครื่องมือแบบทื่อๆหวานๆนะครับ คือการพักใช้บูโรแบบเหมารวม เพื่อไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ คือเรื่องการเข้าถึงสินเชื่อ โดยที่ไม่ได้ไปแตะต้นเหตุจริง ๆ เลย คือเรื่องความสามารถในการชำระหนี้ หรือปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจที่ทำให้คนรายได้ไม่พอใช้จ่าย
การปรับโครงสร้างหนี้มันเป็นกับดักหนี้ มันก็อาจจะถูกโต้กลับได้เหมือนกันนะคะว่า การผ่อนปรนบูโรแบบไม่ดูความเสี่ยงเลยนี่แหละ อาจจะกำลังสร้างกับดักหนี้ที่ใหญ่และอันตรายยิ่งกว่าให้กับทั้งตัวลูกหนี้เองและระบบเศรษฐกิจโดยรวมด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยครับ มันอาจจะกลายเป็นกับดักที่ใหญ่กว่าจริง ๆ เพราะมันไปทำลายกลไกการคัดกรองความเสี่ยง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ ของระบบสินเชื่อ ดังนั้นสิ่งที่ควรจะเป็นหลักการสำคัญในการกำหนดนโยบายสำคัญสำคัญแบบนี้นะครับ คือต้องอยู่บนพื้นฐานของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงประจักษ์หรือ evidence based policy ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์ระยะสั้น กับเสถียรภาพระยะยาวอย่างรอบคอบมาก ๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องสื่อสารกับสาธารณะอย่างโปร่งใส บอกทั้งข้อดีข้อเสีย และความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่ขายฝัน หรือมุ่งหวังแต่คะแนนนิยมเพียงอย่างเดียวครับ
แล้วถ้าจะทำนโยบายโดยยึดหลักการที่ว่านี้ ควรจะทำอะไรให้มันจับต้องได้จริงบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนเกมการสื่อสารเลย รัฐหรือผู้กำหนดนโยบายต้องสื่อสารเชิงรุก อธิบายให้ประชาชนเข้าใจอย่างชัดเจนไปเลยว่าทำไมทำไมมาตรการแบบเจาะจงที่เราคุยกันไป เช่น การขยายบทบาทบสยให้ค้ำประกันมากขึ้น การให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำโดยดูศักยภาพและแผนธุรกิจจริงจัง หรือการเร่งปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย มันถึงมีประสิทธิภาพและยั่งยืนกว่า การพักใช้สกอร์บูโรแบบเหมารวม ต้องชี้ให้เห็นผลกระทบระยะยาวของการพักใช้สกอร์ด้วย
สื่อสารให้เคลียร์
ใช่ครับ อย่างที่ สอง ถ้าจะออกมาตรการช่วยเหลืออะไรก็ตาม ควรสร้างแดชบอร์ดติดตามผล หรือ Monitoring Dashboard ที่เปิดเผยข้อมูลให้สาธารณะเข้าถึงได้ง่าย ๆ เลย เช่น คอยติดตามดูว่ามีคนได้สินเชื่อเพิ่มขึ้นจริงไหม อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยเป็นยังไง เอ็น พี แอล ของกลุ่มที่ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มขึ้นหรือลดลง ข้อมูลพวกนี้จะช่วยสร้างความโปร่งใสทำให้รู้ว่านโยบายมันได้ผลจริงหรือเปล่า และใช้เป็นฐานในการปรับปรุง หรืออาจจะยกเลิกนโยบายได้ทันท่วงที เป็นการใช้ข้อมูลจริงมาสู้กับกระแสประชานิยมได้ครับ
ใช้ข้อมูลนำ ครับ
และสุดท้ายถ้ามาตรการนั้นๆ มันอาจจะมีภาระผูกพันต่องบประมาณของรัฐ เช่น การต้องเข้าไปชดเชยความเสียหาย หรือการค้ำประกันวงเงินมหาศาลเนี่ย ก็ต้องระบุเพดานงบประมาณหรือวงเงินค้ำประกันสูงสุด ที่รัฐจะรับผิดชอบไว้อย่างชัดเจนตั้งแต่แรกเลย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดและประชาชนว่า รัฐมีการบริหารจัดการความเสี่ยงทางการเงินอย่างรับผิดชอบนะ ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ โดยไม่มีลิมิตครับ
การเมืองนี่เป็นเรื่องของการเลือกที่ยากลำบากจริง ๆ นะคะ แต่การตัดสินใจที่สำคัญขนาดนี้ก็ต้องอยู่บนข้อมูล ความรอบคอบ และความรับผิดชอบต่อส่วนรวมในระยะยาวจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญของการกำหนดนโยบายสาธารณะที่ดีครับ
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมา การวิเคราะห์ข้อเสนอผ่อนปรนเครดิตบูโรของคุณวิธาวีร์ ก็ชี้ให้เห็นจุดที่น่ากังวลหลักๆ อยู่ สาม ประเด็นด้วยกัน หนึ่ง คืออาจจะวินิจฉัยปัญหาคลาดเคลื่อนไปหน่อย โดยไปเน้นที่การเข้าถึงสินเชื่อ ทั้งที่ปัญหาใหญ่จริง ๆ อาจจะเป็นเรื่องความสามารถในการชำระหนี้ สอง คือความเสี่ยงจากผลกระทบที่ไม่ตั้งใจ ซึ่งอาจจะร้ายแรงกว่าที่คิดมาก ทั้งการกีดกันสินเชื่อคนตัวเล็ก ผลักคนไปหาหนี้นอกระบบ และอาจจะสั่นคลอนเสถียรภาพระบบการเงินโดยรวม
อืม
และ สาม คือความเสี่ยงที่นโยบายจะถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการคะแนนนิยมระยะสั้น มากกว่าที่จะมองถึงความมั่นคงในระยะยาวของประเทศนะคะ ซึ่งทางออกที่น่าจะรอบคอบและยั่งยืนกว่าก็คือการหันไปใช้มาตรการช่วยเหลือที่ตรงจุดและเจาะจงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น
ครับผม
เช่น สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำที่ดูแผนธุรกิจเป็นหลัก การขยายบทบาทบสยในการค้ำประกัน การเร่งปรับโครงสร้างหนี้ให้เร็วและทั่วถึงขึ้น ควบคู่ไปกับการปรับปรุงระบบข้อมูลเครดิตให้ดีขึ้น โดยอาจจะใช้ข้อมูลทางเลือกเข้ามาช่วยด้วย
ใช่ครับ
เจนค่ะ ก็หวังว่าการพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินใจเลือกแนวทางที่เหมาะสมรอบด้าน และสร้างความยั่งยืนให้กับระบบเศรษฐกิจการเงินของเราต่อไปนะคะ
ครับ หวังว่าเป็นอย่างนั้นครับ
และแน่นอนค่ะ หากมีข้อเสนอที่ปรับปรุงแล้ว หรือมีประเด็นอื่น ๆ ที่อยากให้เราช่วยพิจารณาเพิ่มเติม ก็สามารถส่งกลับมาให้เราได้เสมอค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ